แต่เป็นการเสียสละเป็นบารมีอย่างหนึ่ง
อืม
คือเป็นมหาเป็นมหาทานเหมือนกัน สละชีพนะ คือรู้อยู่ทั้งรู้นะคือรู้ทั้งรู้อยู่ว่าไปเนี่ยมันมันกลับมาไม่ได้ คือแม้กลับมาก็ไม่รู้จะคือคือแบบลาตายเลย คือรู้เลย เป็นทหารนะ
ครับ
สละชีวิต ถ้าถ้าต่างคนต่าง ไม่มีความสามัคคีกลมเกลียวกันไม่รวมพลังกันใช่ไหม แบบไม่ช่วยกันอะไม่รวมพลังกันอะคนไร้บ้านเคยเห็นคนไร้บ้านไหม คนไร้บ้านก็เป็นทาสเป็นกรรมกร ไม่มีอิสระ จะต้องแบบไม่มีบ้านไม่มีผืนแผ่นดินอยู่ต้องไปอาศัยเขาอยู่ เขาให้ทำอะไรก็ต้องทำนี่คือคนไร้บ้าน แต่ว่าด้วยความเสียสละของบรรพบุรุษ คือเขาไม่สามารถทนเห็นลูกหลาน อยู่อย่างคนเล่ร่อนอย่างนั้นได้คือแบบหนีด้วยความจนตอกอย่างนั้นได้ คือยังไงก็ต้องแลกกันน่ะ ด้วยเลือดเนื้อด้วยชีวิตเลย นะคือความเสียสละของเหล่าทหาร ที่ท่านเสียสละเนี่ยคือ หมายถึง พ่อเราแม่เราลูกเราหลานเราหมายถึงคนในตระกูลที่เราแบบ จะต้องแบบรักษาเราจะต้องปกป้องไว้อะในสิ่งสิ่งเนี้ยคือสิ่งที่สูงสุดอะคือผืนแผ่นดินนี่คือสิ่งที่สูงสุดแล้ว นะ อาศัยความเสียสละของท่านเหล่านั้น จึงหล่อหลอมรวม รักษาขึ้นมาได้เป็นปึกแผ่น นะ แต่ถ้า ไม่มีคน ผลึกกำลังไว้ไม่มีความสามัคคีไม่มีการผลึกกำลังไว้ไม่มีใครไปต้านทานไม่มีใครไปต่อสู้ปกป้องปุ๊บแล้วก็จะกลายเป็นคนเล่ร่อน คนนั้น นึกสภาพ แบบว่าเป็นทาสอะ ลูกหลานเป็นทาส ไปอาศัยเขาอยู่